ในนามตัวแทนเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ทุกส่วนราชการ และพลังชุมชนจากสิบองค์ปี ที่กรุณาเดินทางมาเป็นประธาน ในกิจกรรม งานรวมพลังชุมชนอีสานเหนือ สู้ภัยยาเสพติดในวันนี้ จากนโยบายรัฐบาล ยาเสพติดต้องหมดไป ตำรวจภูธรภาคสี่ และหน่วย พี อาร์ พี เครือข่ายทุกภาคส่วน ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ชุมชน
ชาวไทย ตำรวจภูธรภาคสี่ ขอน้อมนำกระแสพระในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความ
ฝัน ที่เราร่วมกัน คือฝัน ที่เป็นจริง เราพร้อมทำทุกสิ่ง เพื่อมุ่งหน้า สู่ความฝัน ชุมชนและตำรวจ จับมือกระชับมัน
ขอเสียงปรบมือให้กับการขับร้องเพลงมุ่งสู่ฝัน เอ็น พี ดี พี โฟร์ โดยนักเรียนโรงเรียนชุมชนสาม
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ผู้บริหารหน่วยงานรัฐ ผู้ว่าราชการจังหวัด พี่น้องประชาชน สิบสอง จังหวัดอีสานเหนือ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมมีความยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรม งานรวมพลังชุมชนอีสานเหนือ สู้กับยาเสพติด ยาเสพติดเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะลงพื้นที่มากี่ครั้ง กี่หมู่บ้าน ก็ล้วนแต่ได้ยินมาว่าเป็นปัญหาใหญ่ เป็นเรื่องที่หนักหนาจริงๆ ลูกหลานของพวกเราจำนวนมากต้องตกไปเป็นทาสยาเสพติด ผมเห็นหลายครอบครัวที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว เดินในชุมชนก็รู้สึกไม่ปลอดภัย สังคมไทยไม่ควรเป็นแบบนี้ครับ ผมยอมไม่ได้ที่จะเห็นลูกหลานของเราสังคมเรามียาเสพติดแพร่ระบาด อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกท่านครับ การป้องกัน การปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลเร่งดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม บูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน รวมทั้งในระดับพื้นที่และประชาชนแก้ปัญหาในชุมชนและมุ่งปราบปรามนักค้ายาเสพติด นำไปสู่การสร้างพลังชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เราปฏิบัติการเด็ดปีกนักค้า อีสานเหนือแบบเชิงรุกครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง จังหวัด ในอีสานเหนือทำให้เห็นถึงพลังของมวลชนต่อการประกาศจุดยืนต่อสู้กับปัญหายาเสพติดในชุมชนของตนเอง อย่างไรก็ตาม นอกจากการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะสำเร็จได้ ทุกคนทุกภาคส่วนตำรวจจังหวัดทหารสาธารณสุขปปส และหน่วยงานอื่นๆจะต้องทำงานร่วมกัน และต้องได้รับการสนับสนุนจากชุมชนลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหายาเสพติดร่วมกัน เป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลสอดส่องแจ้งเบาะแส เฝ้าระวังและป้องกัน ลูกหลานไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ขอให้พวกเราบอกกล่าวในชุมชนให้ขยายผลการปฏิบัติออกไปในวงกว้าง เพื่อปลุกพลังชุมชนทุกพื้นที่ให้รวมพลังอย่างเข้มแข็ง ผมขอขอบคุณในความตั้งใจและพลังของทุกคนทุกภาคส่วนที่ร่วมกันต่อสู้เพื่อเอาปัญหายาเสพติดให้หมดออกไปจากสังคมเรา เราจะร่วมกันปราบปรามรักษาฟื้นฟูและดูแล เพื่อปกป้องและดูแลลูกหลานของเรา ให้ห่างไกลยาเสพติด ผมขอให้พวกเราทุกคน น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยปัญหายาเสพติดไปปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมตามพระราชประสงค์อย่างยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ พระสงฆ์
ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะร่วมกันเป็นพลังชุมชน เป็นพลังสังคม และเป็นพลังแผ่นดิน ยืนหยัดต่อสู้กับยาเสพติด เพื่อปกป้องรักษาชุมชน ไว้ให้แก่ลูกหลาน จะไม่ยอมให้ยาเสพติด มาทำลายชุมชน ชุมชนนี้ สังคมนี้ ต้องไม่มียาเสพติด ต้องไม่มีผู้ค้ายาเสพติด ต้องไม่มีพื้นที่ให้ยาเสพติด ต้องไม่มีพื้นที่ให้ยาเสพติดอีกต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ท่านชูมือขึ้นมาครับชูมือขึ้นมาและสะบัดไว้นะครับพวกเราจะร่วมเก็บภาพนะครับขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ต้องไม่มียาเสพติด จะต้องไม่มีพื้นที่ให้ยาเสพติด จะต้องไม่มีพื้นที่
แห่งยาเสพติดอีกต่อไป
ไม่เอายาเสพติดให้มีพื้นที่ให้ยาเสพติดค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ และกิจกรรมงานรวมพลังชุมชนอีสานเหนือสู้ภัยยาเสพ